อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ตามสัญญานะครับ อี พี ที่แล้วนี่ลงไซส์ หนึ่งจุดแปด นะครับ อี พี นี้นี่ มาใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไซส์ สองจุดสอง นะครับ โอ้โห ก็ใครที่กลัวเหยื่อมันตัวเล็กไปนะครับ ก็จัดไซส์นี้ได้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาเร็วๆนะครับ ตัวนี้มีสี่เบอร์ สี่สีนะครับ ขนาด สองจุดสอง นะครับ สีหนึ่งนะสีลายกุ้งนะครับ สีสอง สีลายลูกปลานะครับ สีสาม สีชมพูนะครับ แล้วก็สีสี่เป็นสีส้ม ชมพูกับส้มก็เป็นสีเบสิกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้คือคนเขาใช้เยอะนะครับ บางทีปลาหมึกมันเห็นแล้วมันก็ก็กลัวเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะมีสีส้มหรือสีชมพูหนึ่งตัว แล้วก็สีธรรมชาติหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเอาไว้สลับการใช้งานนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูความสวยนะครับ นี่สีหนึ่งนะครับ จะเป็นสีลายกุ้งเลยนะครับ ลายกุ้งกุลานะครับ สวยมากตัวนี้ พวกญี่ปุ่นชอบนะครับ กับสีนี้ครับ มันจะเป็นสีลายหนังปลานะครับ ทำให้ปลาหมึกจับได้แบบไม่ระแวงเลยนะครับ สีสองนะครับ ส่วนสีสามก็สีชมพูครับ สีเบสิกนะครับ กับสีส้ม อ่า มือใหม่ควรจะมีนะครับ ไม่ส้มก็ชมพูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สีลายลูกปลาสักหนึ่งตัวนะครับ อ่า ตัวนี้ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับ คุณจะสั่งกี่ตัวก็ได้นะครับ เลือกสีมาเลย คุณจะเอาคู่กับเบอร์ หนึ่งจุดแปด หนึ่งตัว สองจุดสอง หนึ่งตัว สองจุดห้า หนึ่งตัว อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามารถรวมกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าเลือกสีมาให้เรียบร้อยนะครับ เลือกขนาดกับเลือกสีมาให้เรียบร้อยนะครับ แอดมินก็จะได้ตอบแบบรวดเร็วนะ ไม่ต้องเสียเวลามาถามตอบถามตอบกันนะครับ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวยังมีอีก สองจุดห้า แล้วก็ สาม ด้วยนะครับ อ่า หรือจะซื้อมันขนาดละตัวเลยก็ได้นะ แต่รีบหน่อย ผมมีแค่สีละ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ มีแค่สีละ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ อ่า เออ ใครพลาด ใครพลาดนะ หลังปีใหม่นะครับ ใครพลาดหลังปีใหม่นะครับ
ตัวเนี้ย
นี่
ทีเด็ด หนูไม่อยากจะบอก
โห
กระซิบเลยนะเนี่ย เวลาญี่ปุ่นเขามาสั่งอ่ะ
นี่
ที่ตกแถวนี้นะ ตกประเทศเรานะ
อ่า
เวลาเขามาสั่งอ่ะ
นี่ อ่า
จริงๆตัวนี้ก็ดีมากนะสำหรับเวลาเคี่ยวแล้ว ไอ้ส้มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงใช้กันทั่วเลย สองสีนี้
อ่า ก็แนะนำ แนะนำควรจะมีสี ไม่ส้มก็ชมพู แล้วก็สีธรรมชาติสักตัวหนึ่ง
ใช่มันต้องมีสีธรรมชาติ
นะ
นี่
โอเค
ที่กระซิบบอกไม่ใช่อะไรนะ ญี่ปุ่นเขาว่าเอา
<laughs>
แม่ค้าก็แอบจิกตามญี่ปุ่นใช้ดีใช้มั่ง
ญี่ปุ่นเขาไปตกเขาไปตกทุกอาทิตย์เหรอครับ
เฮ้ยแต่ใช้ดีจริง อืมเขาออกบ่อยกว่าเราอีก
อ่า โอเค เดี๋ยว อี พี หน้ามาไซส์ใหญ่หน่อยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ